สวัสดีครับ คลิปบรรยากาศงานงิ้วศาลเจ้าปึง เถ่ามาเจ้าแม่ทับทิมณท่าน้ำนนท์จังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมิน มาดูและเห็นว่ามันน่าสนใจก็เลย ทำคลิปออกมานะครับ เผยแพร่ ให้ดูนะครับ รับชมกันเลยครับ
ไม่เคยดู มีถึงวันเสาร์เหรอ
เออ
ค่ะ แม่เก่งซึ่งอยู่ในชุดสีส้มนะคะก็เจอกับกษัตริย์หมาป่าอยู่ในชุดสีดำ เกิดการต่อสู้กันแล้ว รู้นะคะก็ไม่รู้ ที่ไม่รู้ก็ไม่รู้กันนะคะว่าที่ไม่รู้กันก็ทำตามรู้กัน นั้นมีฝีมือที่สูง บูวะกับคนสนิทนะคะควบม้าเข้าสู่ถ้ำหมาป่า ถ้ำหมาป่า กษัตริย์หมา แม่ทัพ ของ เมืองตกเสียชีวิต ค่ะ ตอนนี้แม่เก่งก็ถูกควบคุมตัวนะคะโดนหมาป่าจับได้ แม่เก่งถูกจับตัวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อุ้มไข่โหนะคะ ไข่โหก็รอการกลับมาของ แม่เก่งลูกชาย เป็นห่วงแม่เก่งจริงๆนี่ก็ไม่ลงเป็นเวลาเป็นอาทิตย์แล้ว ไม่ได้ข่าวข่าวไม่รู้เป็นยังไงบ้าง ขณะที่บูวังรบกับพวกหมาป่าหมาป่าทั้งสอง กลับก้มหัวให้บูวังเพราะได้กลิ่นความเป็นเจ้านาย ก็ เพราะว่าบูวังนั้นมีสายเลือดของหมาป่า ส่วนด้านแฟนหมีก็ออกมากับคนสนิทนะคะเพื่อที่จะสู้กับหมาป่าเช่นกัน
金桥下落中表了插错，为你共和党啊！大河王里拜地，手摇莫开，莫归大宋，多次万物。别家谢事，本我哪里？关系一乐，起来，起来吧。
也无好，无好，君王你不多，这地位将王子登基。
是。
无好啊！这就来变我做的是，松声无开来乐芳啊。
世界，这天啊啊啊！这天上天何为的哎呀，菜草无王可，靠难开呀。十当一我为去约瑟，是了老道啊，你免过来，这是水湾河，只是也是高啊，是高会开是成才。啊！
无无话情呢？这只是兄八件事的，到金乱他是公，我是亲；到江底他是水，我是将。他金刀在当山王府，海清地生，无好了真是太过偏心，我无好啊。
我世界罢了，是起来吧。
小无好。
万王子，你当真相，去成王为么？
无好你来个声。
好吧，本我是将这大宋江山，黄小娱乐。
小无
吧，本我金路的事，落地石是平安回来，是爱乐把车王位交回落地地百姓，乐卡自修。
无放心，孩子就是心满意足，通业养地未来，为子主将将会，到海吉他，无好你做着不成，靠连恩子求做，考虑兄弟查这回归吧。
如此，爱家就放心了。拜给回家。
小无好。哎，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 哎。
两道娘娘几十年，让我从定我的手，二刷做王，我足去来呀！阿将宋王阿姐来。一个。
我将后两边从头来。
八公司论案这武力，我团为人给做也行，我的鬼了。
一零，ไปก็ผู้เจลาย
王会。
เมื่อกองทัพหมาป่านั้นจับหัวแป๊ะเก่งได้ การฉลองให้นางระบำมันมารำ
天公明，这呀天公明，这呀可米两强，弯弯无功，爱是呀，虽然把这人把将人把将。
王会妙啊妙啊！好啊好啊！
那就都是。
嗯，乐心要我命
提高大王，请侬了解孔明出。
哦，红明冲，
นี่สาวงามเจ้าชื่ออะไรข้ามีนามว่า
红苗命，红苗命，呀
หงหมิงชู
呀！
โอ้ ชื่อเจ้าเพาะสมกับรูปร่างจริงๆ เจ้าน้ำเจ้าเนื้อ
大公司，大王你阿些。
谢大王。
ค่ะแม่นางหงเป็นชูเหลือบตาไปเห็นแปะเก่งนะคะก็รู้ว่าเป็นกษัตริย์ของเมืองเขา เขาจะต้องหาวิธีช่วยแปะเก่ง หงเป็นชุงก็เป็นคนตรงหัวจุดกลับตัวมามาเป็นสาว
来来来，送王，
ระบำอยู่เมืองหมาป่า
你乃看看这个这种必兴高车，你你敢想如何？
一样，并非我心。
我老，我老。嘿。天堂，我真恩爱，爱，命也我，这金币是金斩连，风华也，热水不慌，不慌。他他你会一康，
要带头当心吗？
他他你领都是会水。
好，你要来，我就对你说，让我你就听了。
起来！
心要该将。
什么？谁是我呢？
他他水不完，莫会不慌，是那家。
他来心来是来送我，问好在门，那边不慌，并非他是，我我这个金牌，金牌他是，我我这个人啊，问好在告诉问好吧。
你我必必处死。
真正怪多太了。